Don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop, don't stop.
ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีเข้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTW Clip นะครับ ก็พอดีๆเดี๋ยวขาดหน่อยวันนี้ก็จะพามาอยู่กับเวฟหนึ่งสองห้าเรานี่จะประมาณนี้ครับ ผมรื้อเช็คดูนะครับ ก็ ผมไม่ได้ run-in นะ ผมอัดเลยอะ เนี่ย ลูกติดนิดนึงเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาครับ ก็เอาไปขัด เอากระดาษทรายขัดใช้ต่อได้นะครับ มันมันมันไม่ใช่ปัญหาใช้ต่อได้นะครับ ก็คือ รถใครที่ ที่ที่ปลายไม่เดินนะครับ ปลายไม่เดินหนึ่งที่ต้องแก้นะหนึ่งสปริงแข็งเกินไปหรือเปล่าสปริงวาล์วนะแข็งเกินไปไหม แล้วก็ ถ้าสปริงวาล์วแข็งเกินไปก็ไปเปลี่ยนสปริงนะครับ ถ้าใครใส่สปริงแต่งอยู่แล้วแล้วเราไม่ได้ปลดไม่ได้ปลดรอบนะไม่ไม่ได้เพิ่มรอบเป็นหมื่นกว่าอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องใส่สปริงที่มันแข็งจนเวอร์นะครับ มันทำให้รถ นั่นแหละ อย่างที่พูดคลิปก่อนนะครับ รถไม่วิ่งนะครับ ท้ายไม่ท้ายไม่เดินท้ายมันสั่นท้ายมันลังๆท้ายเกียร์ไม่วิ่งนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งท้ายไม่วิ่งคือ อ่า สมมติว่าลูกสูบคุณนะ มาพูดเรื่องนี้กัน ลูกสูบเป็นหัวแบนหมดเลย ลูกเก่าผมเนี่ย เนี่ย แล้วผมเอาไปหลบมาใหม่นะครับทำใหม่ ผมเอามาเซตใหม่เอาออกออกมาเซตใหม่นะครับ ก็ ทำให้มันนูนขึ้นมานะครับ เป็นทรงหัวโซนิกแค่นั้นแหละครับ แล้วก็เบ้าฝา ก็ วัดซีซีใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เอาไปเกาใหม่แล้ว เอาเกาใหม่แล้วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ของผมก็จะใช้อยู่ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ซีซีนะครับ ก็ใช้น้ำมันเก้าห้านะ ผมเอาน้ำมันเก้าห้าไม่ได้เอา อี ยี่สิบอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เนี่ย ถ้า ลูกคุณลูกสูบคุณหัวแบน แล้วไปทำฝาโป่งนะครับ ฝาที่มันเกาเยอะๆนะ เกาให้มันเป็นหลุมแบบเยอะๆเลยอะเนี่ย ถ้าทรงเนี้ยแล้วไปทำให้ฝามันแบนอะเอ้ยไม่ใช่แล้วฝาทรงเนี้ย ฝาเป็นเหมือนกระทะอะแล้วไปทำหัวลูกสูบอะให้มันแบนแบนราบไปเลยอะนะครับ ท้ายไม่วิ่ง รถไม่วิ่งแน่นอนครับ ท้ายเกียร์ไม่เดิน ต้นต้นดีแต่ว่าท้ายท้ายไม่เดินท้ายไม่ลึกนะครับ ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะครับ เนี่ยผมจะแก้แล้วผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ว่ารถวิ่งดีขึ้นไหมนะครับ ผมจะลองแก้ทีละจุดนะครับ อันนี้ลองทำเองนะครับ ลองผิดลองถูกมามาเยอะแล้ว หมดเยอะแล้ว ครับ แล้วก็ มาสมาบอกวิธีใส่แหวนด้วยนะครับ เนี่ยครับสำหรับคนที่ใส่ไม่เป็นนะแหวนกวาดน้ำมันอันนี้คือแหวนกวาดน้ำมันนะครับไอตัวที่สามอ่ะ มันจะมีแหวนบางสองตัวแล้วก็เป็นหยักสองตัวนะครับให้เพื่อนใส่ข้างล่างก่อนนะครับถ้าใครใส่แหวนยังไม่เป็นนะ ลองทำกันดูนะครับ ใส่ใส่แหวน หยักไปก่อนแล้วก็ใส่แหวนตัวบางหรือจะใส่ตัวบางก่อนแล้วก็แหวนหยักแล้วก็มาแหวนบางอีกตัวหนึ่งเห็นไหมมันจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับร่องเนี้ยร่องใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็ร่องที่สองตัวเนี้ยมันจะเป็นแหวนกำลังอัดนะครับแหวนกำลังอัดก็คือ จำง่ายๆเลยตัวคมๆ ตัวคมใส่ตัวที่สองนะครับตัวไม่คมใส่ตัวที่หนึ่ง ดูแค่นั้นครับ ไม่ไม่ไม่ต้อง คิดให้มันปวดหัวนะครับดูคิดแค่นี้พอนะครับ ตัวคมใส่ตัวที่สองตัวไม่คมใส่ตัวที่หนึ่งนะครับมันจะมีแหวนเหลืออีกสองตัวนะครับเนี่ย แหวนนะ มันจะมีตัวคมกับตัวไม่คม แค่นั้นครับก็ใส่ ใส่ไปใส่ให้ถูกนะครับ ใส่ข้างล่างก่อนนะครับไม่ใช่ว่าใส่ตัวที่หนึ่งแล้วมาใส่ตัวที่สองใส่ไม่ได้นะครับใส่ยากมาก ให้ใส่ข้างล่างข้างล่างไล่ขึ้นมาข้างบนนะครับ ใส่ตามสเต็ปนะครับ ก็ถ้าใครรถท้ายไม่วิ่งท้ายไม่ลึกก็ลองทำดูครับ ถ้าถ้าเบ้าเบ้าฝาตื้นเบ้าฝาตื้นอะ เบ้าไม่โล่งเบ้าไม่โป่งเกินไปก็ ไม่ต้องหลบนะครับเดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะครับถ้าถ้าเซตดีแล้วนะครับ แล้วหัวลูกสูบนะครับอย่าหลบ อย่าหลบวาล์วตรงขอบอะ อย่าให้มันเหลือน้อยเกินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวร่องแหวนจะแตกเอานะครับ อันนี้ผมก็เหลืออยู่สามมิลนะครับ สามมิล ตอนแรกเหลือห้ามิลหลบลงสองเหลือสามนะครับ ก็ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับไม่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 ได้เสี่ยงอะไรขนาดนั้นนะครับอยู่ที่เราเซตอัตราส่วน ให้มันดีกำลังอัดไม่มากไม่อะไรเกินไปไม่แน่นไม่แน่นเกินไปนะครับ รถจะได้ไม่ร้อน แล้วมันจะได้ไม่แตกนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมประกอบเครื่องก็ต้องรันอินแล้วแหละดูดิมันผมอัดเลยไง ชอบลากเล่น มันๆครับต้นต้นเกียร์เนี่ยโหมันมากบิดหงายท้องหงายท้องเลย แต่ท้ายท้ายแบบ ท้ายมันดึงดึงดึงไว้อะแบบหลังๆรถรถวิ่งไม่ออกอะนะครับมันจะเป็นประมาณนั้นครับถ้าใครเป็นอาการนี้อยู่ก็ลองแก้ดูนะครับ เช็คสปริงวาล์วกะ เนี่ยเนี่ยแหละลูกสูบ บางคน บางคนลูกหัวแบนนะครับคิดว่ามันทำ ทำง่ายมันก็ทำง่ายจริงครับ ลูกหัวแบนแล้วฝาโป่งๆครับเออมันไม่เฉี่ยวไม่ชนแน่นอนไม่มีอะไรต้องห่วงเลยแหละ นะครับ แต่รถไม่วิ่งไม่จี๊ดจ๊าดนะครับ ก็ลองไปเช็ครถตัวเองกันดูนะครับ มันหลายๆอย่างครับ ถ้าพูดถึงอะ การอาการที่แบบพวกท้ายไม่วิ่ง พวกรถวิ่งไม่ดีอะครับ มันต้องดูไปทีละเคสครับ ดูทีละจุดว่า มันติดตรงไหนบ้างอะไรบ้าง เราต้องแก้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ว่า พอดีว่านั่งทำรถอยู่แล้วก็เออนึกขึ้นได้ว่าบางทีเผื่อมีคนใส่แหวนยังไม่ได้ใส่แหวนไม่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ หรือแก้ปัญหาหรือลงทะเลอยู่อย่างเงี้ยก็ลองเอาไปทำตามมาได้นะครับ ผมก็เลยมาแบ่งปันความรู้เฉยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ให้ด้วย เออหรือเม้นถามอะไรก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ